ถ้าเกิดคุณทำตาม สาม จิตวิทยานี้นะครับ มันจะทำให้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาครับ ข้อแรกก็คือเวลาแชทให้เขาคาดเดาเวลาตอบของคุณไม่ได้ครับ บางทีคุณตอบเร็วตอบทันที บางทีตอบครึ่งชั่วโมง บางทีชั่วโมงหนึ่งหรือว่าอ่านแล้วก็ไม่ตอบนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเล่นการพนันกับมนุษย์เราเนี่ยช่วงที่แบบคาดเดาไม่ได้อะอะไรที่คาดเดาไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยอยากจะค้นหามากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็เช่นกันครับทำแบบนี้พอเขาคาดเดาไม่ได้เขาก็รู้สึกคุณมีเสน่ห์และอยากคุยกับคุณก็คิดถึงคุณมากขึ้นนะครับถัดมาข้อที่สองนะครับคือให้เขาเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณครับอ่ะเทคนิคมีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายนัดเราไปเดทให้เขาเนี่ยเป็นคนนำว่าเออจะไปไหนจะกินอะไรให้เขาติดต่อมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนนัดเดทเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เป็นคนนำในความสัมพันธ์ตลอดเลยแต่ถ้าเกิดคุณให้เขานำเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะชอบหรือเปล่านะครับเป็นการทำให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณเช่นเดียวกันครับข้อสามนะครับก็คือรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขได้ด้วยตัวเองครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการความรักหรือว่าร้องขอความรักจากคนอื่นอ่ะมันคือ feeling ที่แบบว่าฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุขได้นะครับกับอีกคนนึงที่เป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้เลยต้องมีแฟนฉันถึงจะมีความสุขนะครับสองแบบนี้ผมบอกเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่สร้างความสุขแล้วเติมเต็มให้ตัวเองได้เนี่ยแบบเนี้ยคุณจะเป็นแหล่งของพลังงานนะครับแล้วมันจะมีแต่คนเนี่ยอยากอยู่ใกล้คุณโอเคไหมแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้จะต้องมีคนรักถึงจะมีความสุขถ้าแบบนี้นะครับคนที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าต้องมาคอย take care ดูแลคนหรือว่าเหมือนโดนดูดพลังอะนะครับแบบนี้จะทำให้คุณเนี่ยลดเสน่ห์ลงนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเทคนิคมากกว่านี้นะผมมีในคอร์สที่ชื่อว่าเป็นโสดครั้งสุดท้ายครับคอร์สเนี้ยจะบอกถึงเนื้อหาวิธีการว่าทำยังไงให้คนที่เขาชอบเราเนี่ยมาสนใจเรานะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add ไลน์ แอท KruWoody มาสอบถามได้เลยนะครับ